สวัสดีค่ะอแมนด้าชลิสาออบดัมนะคะ วันนี้เนี่ยก็มางาน Pride Month รอบนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ สอง แล้ว เป็นรอบที่ สอง แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาธีมด้วยชุดของด้าในวันนี้เนาะก็ชุดอาจจะดูเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่ามี veil ที่เป็นสายรุ้งเพื่อที่จะสื่อว่าเราเนี่ยต้องการสมรสที่เท่าเทียมกันนะคะ และชุดอาจจะดูเป็นสีขาว แต่วันนี้เรามาพร้อมกับปากกาแป๊บนึงนะ เอาขึ้นยังไง ชุดใหญ่มากยาวมากแป๊บนึง นี่ค่ะ มาพร้อมปากกานะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเขียนบนชุดกันได้เลยว่า Pride Month ปีนี้อยากเห็นอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างค่ะ
ส่วนตัวเราครับอยากเห็นอะไรดีๆเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ถ้าเป็นภาพกว้างเลยก็น่าจะเป็นความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนทำอาชีพอะไรก็ตาม ก็คืออยากจะให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนมองด้วยมองทุกคนว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าในปีนี้เลยเนาะก็สมรสเท่าเทียมค่ะ
อยากให้เป็นแบบนั้นก่อน
ใช่
ในส่วนตัวเราเราคิดมุมไหนบ้างว่าเราจะได้อะไรจากการสมรสเท่าเทียมของกลุ่มพวกเขา
ความเท่าเทียมใช่ไหมคะ เอาจริง ๆ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อะ การที่เราจะอยากแต่งงานกับใครอะ ทำไมมันต้องมีกฎหมายมากีดกั้นด้วย มันมันคือแค่นี้เลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว love is love ความรักก็คือความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เราสามารถแบบแต่งงานกันได้ แล้วก็ใช้สิทธิของกันและกันได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีการรณรงค์กันเราจะเป็นกลุ่มเราเป็นเราพร้อมเป็นตัวแทนแล้วเป็นกระบอกเสียง
เป็นมาตลอดค่ะ ไม่ใช่แค่พร้อมแต่เป็นมาแล้วด้วยค่ะ พูดพูดเสมอเรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ ใช่
แล้วแต่ว่าได้มี feedback ยังไงกลับมาบ้างณตอนนี้
ณ ตอนนี้เอาจริง ๆ มันก็ดูเหมือนมันจะเป็นความจริงมากขึ้นแล้วเนาะ ก็มีความหวังมาก ๆ เลยค่ะว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันมันใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะว่าด้าก็ทำงานกับแม่ ๆ กลุ่ม LGBTQIAN plus เยอะมาก ๆ เลย ก็อยากจะให้ ให้เขาได้สิทธิที่มัน basic มาก ๆ เลยก็คือการการสมรสเท่าเทียม
เพื่อนๆหรือคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดเราเขาเรียกร้องในจุดนี้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มัน มันมันเป็นสิ่งแรกอะ มันเป็น basic แบบทั่วไปเลย
เขาได้บอกกับเรายังไงบ้างแบบว่าเฮ้ยต้องเอ้ยฉันอยากแต่งงานแบบนี้เพราะเพราะด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
ด้วยเหตุผลอะไรบ้างเหรอคะ พี่ความรักมันคือความรักอะ เอาจริง ๆ มัน ถ้าเราอยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งแต่กฎหมายบังคับบอกว่าเราทำไม่ได้อะ มัน มันก็น่าแบบเจ็บใจนะคะ ก็อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นแบบแท้จริงอะ อืม
ก็ลองร้องต่อไปเนาะของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ด้าทำด้วยก็คือ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ LGBTQIAN ใช่ไหมคะ ก็จะสนับสนุนแบรนด์ที่เขารณรงค์เรื่องความเท่าเทียมด้วยค่ะ อย่างตัวด้าเองเนี่ย ด้าทำงานกับ Armani ก็เห็นว่าแบบ New Face ของเขาเอ่อเป็น นางแบบชาวบราซิเลียน ชื่อวาเลนตินวาเลนติน่าสปายโอก็เป็น transgender ซึ่งก็ดีใจที่เห็นว่ากลุ่ม LGBTQ เนี่ยเขาเหมือนแบบ เขามีโอกาสเพิ่มมากขึ้น และแบรนด์ก็แบบสนใจแล้วก็เห็นด้วย ก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นความเท่าเทียมแบบแท้จริงค่ะ
ทั้งทั้งโลกเนาะแบบอยากให้เป็นแบบนั้นไม่ใช่แค่ที่ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมามันมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมมาตีกรอบ แล้วก็แบ่งทำให้ไม่มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคมค่ะ
จะโอเคนะ
ขออนุญาตถามเรื่องเมื่อวานไม่มาแถลงข่าวละคร
อ่า <laughs>
คะติดอะไรคะ
เสียใจมากเลยอ่ะ ทุกคนไปครบหมดเลยยกเว้นด้าคนเดียว ใช่ค่ะ ติดถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อตอนนี้มีละครกี่เรื่องแล้วคะ
ตอนนี้มีมีถ่ายอยู่สองเรื่องค่ะ ก็ที่กำลังจะ on air วันที่ หก มิถุนายนนี้นะคะ เรื่องมาตาลดา เอาจริง ๆ อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ LGBTQ เหมือนกัน
เออ
อยากจะให้มันเป็นละครที่ฮีลใจดูแล้วอบอุ่น แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเวลาดูเนี่ยจะเห็นว่าครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่พ่อกับแม่ แต่มันสามารถเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกัน การที่เรามีพ่อแม่เป็น แอล จี บี ที เราก็ได้รับความอบอุ่นเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกไปท้ายที่สุดความรักก็คือความรักเนาะ แล้วก็ถ่ายละครอีกสองเรื่องค่ะเออ
เออ
กระแสกระแสด้าริวนี่มาแรงเหมือนกันนะ
อ่า
พูดถึงกระแสนี้หน่อยครับ
ค่ะ กระแสด้าริวใช่ไหมคะ ก็น้องริวน่ารักค่ะทำงานด้วยสนุกมากๆเลย ก็ฝากติดตามกันด้วย เราร้อนแน่นอนเห็นคลิปแล้วเนาะเออ <laughs> ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะ
ตอนเข้าฉากเข้าซีนกันเขาเก่งๆเขาเขินๆไหม
ช่วงแรกๆอาจจะมีบ้างทั้งสองคนแหละ
ตลอดเวลา ทั้งหลังคนเราด้วย
ทั้งสองคนแหละ แต่ว่าพอเราได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ความเขินอายมันก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ทำงานแบบ professional กันอยู่แล้ว
มี love scene ด้วยนะเห็นนะ
อืม
เราซิแซ่บมาก
แต่เชิดเพราะตัวเราหอมไงเราใช้อามานี่ไงเออ
พูดถึงกรรมการการการเป็นกรรมการ เอ็ม ยู ที ปีนี้หน่อย
ค่ะ
สรุปแล้วหนูจะเป็นกรรมการไหมเพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่าถ้าวีนาลงประกวดจะไม่เป็นกรรมการ
จริงๆก็อยากจะบอกว่าน่าจะไม่ได้เป็นนะคะ แต่ก็ไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยแต่ประกาศไปขนาดนั้นแล้วเนาะ ถ้าจะมาเปลี่ยนคำพูดมันก็กระไรอยู่ ก็ไปไปดูอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไปเชียร์ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าถึงว่าไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะไม่ไปก็ยังไปเชียร์ได้
เอาไปค่ะไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว เราเป็นแบบสาว Miss Universe Thailand อยู่แล้วนะคะ
เออ
ก็ยังไงก็ต้องไปฝากเชียร์กันด้วยเนาะกำลังจะแบบประกวดกันแล้ว Miss Universe Thailand เชียร์ใครกันบ้างคะ
เออใกล้แล้ว
มีในใจยังเอ้ย
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert หน่อย